รับรางวัลตรงนี้ได้เลยนะฮะนี่ผมก็เพิ่งกดมานะจริงๆมาตั้งแต่เมื่อวานแล้วแหละผมได้ spoil ไปแล้วแต่ว่าเพิ่งเพิ่งจะมารับรางวัลนะเดี๋ยวมาดูกันว่าจะได้เป็นใครนะฮะ ที โอ ที เอส ครับผมท่านผู้ชมฝรั่งเศสฮะเฮ้ย ซี ดี เอ็ม ว่ะ และใครที่กำลังมองหาร้านเติมเกมราคาถูกนี่เลยเพจแมงปอบริการเติมเกมมือถือราคาถูกเติมไวปลอดภัยเชื่อถือได้ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ไม่ว่าจะเป็น FC Mobile eFootball Call of Duty ทางร้านมีให้เลือกมากมายตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงใครสนใจกดที่ลิงก์ด้านล่างหรือเพจ Facebook แมงปอบริการเติมเกมมือถือราคาถูกได้เลยนะครับ โอเคนะครับผมสวัสดีทุกๆคนกันด้วยนะฮะวันนี้ก็อยู่กับผม Gapscan เช่นเคยกับเกม FC Mobile นะครับผมโอ้โหบอกเลยว่าเมื่อวานมีเกิดการบั๊กกันอีกแล้วนะในส่วนของ FC Mobile หรือว่าจะเป็นลีกที่เขาเพิ่งเปิดกิจกรรมมาในเมื่อวานนะเปิดปุ๊บแม่งก็บั๊กกันเลยนะท่านผู้ชมนะผมนะนี่นะเดี๋ยวมาพูดถึงวันนี้กันก่อนตอนแรกเนี่ยผมจะสร้างลีกวันนี้แต่ว่าพอเข้ามาปุ๊บเนี่ยคือลีกมันไม่ให้สร้างแล้วเพราะว่าเมื่อวานมันบั๊กแล้วเขาก็แจกเหมือนมีคนเอาแต้มลีกเนี่ยไปเปิดในส่วนของพวกเอโต้กาก้าอะไรนี้เหมือนได้แต้มลีกเป็นแสนนะนะเมื่อวานนะฮะก็ใครที่มีลีกอยู่แล้วหรือว่ากดสร้างลีกมาแบบเนี้ยก็กดยุบลีกแล้วมันจะได้แต้มมันเหมือนเป็นการ re-season ประมาณนั้นมันก็เลยทำให้มันเกิดบั๊กกันเกิดขึ้นนะมันจะเป็นแต้มม่วงๆที่ผมเคยทำคลิปไปเมื่อวานแล้วกันในส่วนของการอ่าถึงในส่วนของแต้มลีกอะไรแบบนี้แล้วก็ไปแลกเอโต้ได้แต่ว่าวันนี้เนี่ยผมเข้ามาจะสร้างลีกให้กับท่านผู้ชมมาเข้าลีกผมเนี่ยปรากฏว่ามันสร้างไม่ได้แล้วนะในปัจจุบันนะเดี๋ยวอันนี้ต้องรอเขาแก้นะในส่วนของตรงเอโต้เนี่ยก็ไม่มีแล้วนะเออเดี๋ยวดูเดี๋ยวเปิดให้ดูนะเออตรงนี้เลย นี่นะท่านผู้ชมนะเมื่อก่อนตอนแรกเนี่ยเมื่อวานเนี่ยมันจะมีตรงนี้ที่มีให้แลกในส่วนของเอโต้นะแต่ว่าหลายคนเนี่ยก็น่าจะได้บั๊กกันค่อนข้างเยอะนะฮะก็ไปแลกเอโต้กันอะไรแบบนี้ผมไม่รู้ว่าพวก ไอ ดี ที่ได้ไปเนี่ยอาจจะโดนแบนหรือว่าอาจจะโดนลิฟกลับคืนอะไรเงี้ยผมไม่แน่ใจนะทุกคนนะอาจจะโดนยึดตัวกลับหรือว่าอะไรโดนแบนหรือเปล่าไม่แน่ใจแต่บางเจ้าเขาบอกว่าโดนแบน สี่ห้า เดือนอะไรเงี้ยก็ต้องติดตามอีกทีนึงนะใครที่ได้ไปเนี่ยก็ ถือว่าซวยไปนะผมบอกเลยนะเออแม่งก็ยังมีบั๊กจนได้นะท่านผู้ชมนะแต่สุดท้ายก็นั่นแหละผมก็ไม่ได้สร้างลีกสักทีนะแต่ว่าไม่เป็นไรฮะท่านผู้ชมนะถ้าเกิดเขาแก้บั๊กเมื่อไหร่เขากดให้สร้างลีกแล้วนะเดี๋ยวผมจะมาสร้างลีกให้กับท่านผู้ชมได้เข้าร่วมลีกผมแบบฟรีๆเหมือนเดิมโอเคไม่เป็นไรนะผมนะก็เดี๋ยววันนี้จะมาพูดถึงในส่วนของอ่าการอัปเดตต่างๆที่ผมยังไม่ได้พูดถึงนะก็อันดับแรกเนี่ย ที โอ ที วาย เนี่ยเหมือนจะมีช่วงประมาณวันที่สิบเจ็ดถึงประมาณวันที่ยี่สิบเอ็ดแล้วกันต้องต้องรอดูก่อนว่าจะมีอัปเดตมาวันไหนนะแต่ว่าคาดการณ์เนี่ยน่าจะมาช่วงประมาณนี้แล้วกันแล้วก็ไอ้แดงๆเนี่ยช่วงประมาณยี่สิบแปด ยี่สิบเก้าเนี่ยน่าจะเป็นช่วงตรุษจีนพวกอ่ากิจกรรมลูน่าอะไรแบบนี้นะที่กิจกรรมที่แล้วเนี่ยมีมาเป็นเปเล่ป่ะถ้าผมจำไม่ผิดนะในส่วนของกิจกรรมลูน่านะรอบนี้ก็น่าจะมีอีกนะท่านผู้ชมน่าจะตรงวันที่ยี่สิบเก้าพอดีในส่วนของตรุษจีนนะฮะบัตรผ่าน Thunderstruck เนี่ยก็ยังอยู่กับเราเหมือนเดิมนะแพทริกไคเวิร์ดจะใครจะจัดก็ไปจัดกันได้นะในส่วนของตรงนี้นะท่านผู้ชมนะฮะโอเคนะผมแล้วก็อีกอันนึงก็อย่าลืมนะในส่วนของอ่าโค้ดฟรีหรือว่า Thunder Gift นะผมนะก็เข้าไปรับ รางวัลกันได้นะท่านผู้ชมนะในอ่า search คำว่า เอฟ ซี Mobile Code ก็ login เสร็จเรียบร้อยก็ใส่โค้ด Thunder Gift ไปเพื่อรับรางวัลตรงนี้ได้เลยนะฮะนี่ผมก็เพิ่งกดมานะจริงๆมาตั้งแต่เมื่อวานแล้วแหละผมได้ spoil ไปแล้วแต่ว่าเพิ่งเพิ่งจะมารับรางวัลนะเดี๋ยวมาดูกันว่าจะได้เป็นใครนะฮะ ที โอ ที เอส ครับผมท่านผู้ชมฝรั่งเศสฮะเฮ้ย ซี ดี เอ็ม ว่ะ ไอคอนนะท่านผู้ชมเฮ้ยเฮ้ย โอ้โหเปิดตีมาอีก รอบที่แล้วรอบที่แล้วเก้าสิบสี่ครับผมนะรอบนี้มาเก้าสิบแปดอีกแล้ว เฮ้ยแต่ไม่เป็นไรอย่างน้อยยังขายได้นะท่านผู้ชมนะสิบห้าล้านก็ถือว่าเอาเรื่องอยู่ในส่วนของโค้ดฟรี Thunder Gift ไปรับกันได้นะฮะโอเคนะต่อไปในส่วนของส่วนฟุตบอลเดี๋ยวเรามาพูดคุยกันหน่อยนะฮะรอบนี้เนี่ยจะเป็นทางด้านของอ่ามาร์ติเนสผมจากแมนยูที่เข้ามานะเพราะว่ายิงลิเวอร์พูลสวยจัดๆนะฮะโอเคนะ โอ วี อาร์ เก้าสิบเก้าผมนะแล้วก็มีด้านของเคียวเคเลสผมนะมาอีกแล้วเก้าสิบเก้าเบเลกินี่เก้าสิบแปดแม็กโทมิเน่เก้าสิบเจ็ดตัวแบบนี้ที่เราคุ้นๆนะกอดอนครับผมนะทางด้านของบาร์คลี่ครับผมนะจากอ่าแอสตันวิลล่านะผมนะนอกนั้นก็อาจจะไม่ค่อยคุ้นหูเท่าไหร่พวกฮากี้อะไรแบบนี้นะที่เราคุ้นๆกันนะฮะ โอเคน่าจะประมาณนี้ได้ในส่วนของผมว่ารอบนี้เนี่ยผมว่าไม่ค่อยน่าสนใจเท่าไหร่ในส่วนของ ที โอ ที ดับเบิลยู นะผมเฉยๆนะรอบนี้อาจจะไม่ค่อยเท่าไหร่นะฮะแต่ว่า พี โอ ที เอ็ม เนี่ยยังอยู่กับเราเหมือนเดิมนะใครยังไม่แลกก็ไปแลกกันได้ใครอยากจัดมามูสอยากจัดวินิซุสวินิซุสจูเนียร์เนี่ยก็ยังอยู่กับเราเหมือนเดิมนะตรงนี้นะฮะเหลืออีกกี่วันวะอีกประมาณสิบสามวันก็จะ refresh อีกแล้วนะในส่วนของ พี โอ ที เอ็ม นะแต่ว่า spoil เนี่ยผมยังไม่ได้เห็นมาเลยนะว่าจะเป็นนักเตะคนไหนนะถ้าเกิดว่ามีมาเนี่ยเดี๋ยวผมจะมาเล่าสู่กันฟังเหมือนเดิมตรงนี้นะฮะ ในส่วนของแมตช์สำคัญนะฮะแมตช์สำคัญรอบนี้เนี่ยจะเป็นคู่ระหว่างอ่าดอร์ทมุนด์เจอบาเยิร์นเลเวอร์คูเซ่นนะผมนะมีโตริโน่ยูเว่ครับผมนะมีทางด้านของเฟเยนูร์ดนะฮะแล้วก็เป็นพวก โอลิมปิกลียงแล้วกันนะที่เราคุ้นๆกันโอเคแล้วเดี๋ยวต่อไปมาพูดถึงเรื่องของการตั้งค่าหรือว่า setting นะ setting เนี่ยมีปรับเล็กน้อยในส่วนของกราฟิกนะท่านผู้ชมนะกราฟิกเนี่ยเห็นเขาบอกว่าปรับในส่วนของ frame rate เนี่ยมีคำว่าสูงมากอ่าก่อนที่จะมีการปรับเนี่ยเมื่อก่อนเนี่ยมันจะมีแค่มาตรฐานกับสูงนะเป็นอ่า frame rate ประมาณหกสิบ หกสิบ เฟรมถ้าผมจำไม่ผิดนะแต่ว่าตอนนี้เหมือนจะดันไปถึงหนึ่งร้อยยี่สิบนะถ้าผมไม่จำไม่ผิดนะตรงนี้นะเห็นปะ ผมอาจจะไม่รองรับเพราะว่าโทรศัพท์ผมอาจจะไม่ไหวนะใครไหวก็ไปก่อนเลยนะเออตรงนี้ผมไม่สามารถกดได้นะแล้วก็ตัวนี้เป็นเอฟเฟกต์เอฟเฟกต์แบบว่าเป็นเบอร์ข้างหลังอะไรเงี้ยเป็นบูมเป็นดอฟนะผมนะที่ผมเข้าใจนะตรงนี้นะประมาณนี้แล้วกันแล้วก็มีอัปเดตในส่วนของการอ่า การตั้งค่าในส่วนของเสียงนะเสียงหรือว่าเสียงบรรยายอะไรแบบนี้นะเสียงพากย์นะฮะเนี่ยเห็นไหมเหมือนจะมีภาษาเกาหลีเข้ามานะตอนแรกผมคิดว่าภาษาจีอ่าภาษาญี่ปุ่นเนี่ยเหมือน เพิ่งมาแต่จริงๆแล้วเหมือนมีมานานแล้วปะตรงนี้ญี่ปุ่นอ่ะเออแต่ว่าผมอาจจะเลือกเป็นภาษาอังกฤษสองก็เพิ่งเข้ามาเหมือนกันเมื่อ patch ที่แล้วนะรอบนี้เป็นภาษาในส่วนของเกาหลีเข้ามานะใครที่อยากลองฟังก็ไปลองใช้กันได้ในส่วนของภาษาเกาหลีนะเออฝากด้วยนะในส่วนของเอฟเฟกต์ตรงนี้นะฮะอย่าลืมไปเล่นกันนะผู้ชมนะแล้วก็ในส่วนของอ่า Winter Wonder เนี่ยมีอัปเดตมาใหม่นะผู้ชมในส่วนของแกลเลอรี่นะฮะเอ้ยไม่ใช่นะในส่วนของบทหลักนะในส่วนของคำขอบคุณเนี่ยแจกเป็นสนามมานะมหัศจรรย์ฤดูหนาวโอ้โหเป็นหิมะนะที่ผมเคย spoil ไปแล้วแหละตรงนี้นะเดี๋ยวมาเล่นให้ดูว่าจะเป็นยังไงนะท่านผู้ชมนะฮะโอเคนะสำหรับ map หิมะหรือว่าเป็นสนามหิมะเดี๋ยวเนี่ยเรามาลองดูว่าจะเป็นยังไงนะวันนี้ผมกด rank มาเลยนะเดี๋ยวให้ดูบรรยากาศกันนะท่านผู้ชมนะฮะน่าจะสวยๆอยู่นะโอ้โหผมดูจะไม่เห็นมีหิมะเลยวะทำไมดูในนั้นมันเป็นสีส้มอ่ะแล้วเนี้ยมันเป็นสีแบบขาวๆเอ้ยดูกระตุกกระตุกนิดนึงนะในความรู้สึกผมเพราะว่ามีคนบอกว่ามันแบบอาจจะกระตุกแบบติดบั๊กนิดนึงอะไรเงี้ยนะเออแต่ว่าเส้นมันก็เป็นเส้นสีฟ้าๆจางๆนะไม่ได้เป็นสีส้มแล้วก็มีแบบหมอกลงอะไรแบบหิมะตกเยอะๆเหมือนในรูปเหมือนที่ผมเห็นนะเออแต่นี้ก็ถือว่าได้อยู่โอ้โหโดนยิงเลยเนี่ยเห็นไหมทุกคนมันจะเป็นเส้นสีฟ้าๆนะอาจจะไม่ได้เป็นเส้นสีส้มเหมือนกับในในในรูปภาพที่เราเห็น spoil มานะฮะเอออันนี้ผมก็เพิ่งเห็นเหมือนกันนะเพิ่งจะได้ดูเลยฮะไม่แน่ไม่แน่อนาคตน่าจะมีมาแน่นอนนะผมนะตรงนี้นะฮะในส่วนของสนามหรือว่าเป็นพวกเอฟเฟกต์หิมะอะไรอย่างนี้นะเออไม่มีเลยเอฟเฟกต์หิมะตอนแรกผมลุ้นว่าอยากให้มีพวกเอฟเฟกต์หิมะอะไรอย่างเงี้ยเออเสียดายอยู่ฮะโอเคนะก็ดูประมาณนี้แล้วกันก็โอเคนะผมนะสำหรับวันนี้นะก่อนที่จะปิดท้ายกันเนี่ยก็ขอเปิดแพ็คสักหนึ่งแพ็คก่อนจะอำลาท่านผู้ชมก่อนเลยฮะ สามพัน เพชรแดงเปิดทุกวันดีทุกวันอยู่แล้วผมนะแพ็คนี้นะนี่คือชุดรวมประจำวันนะผมนะมาฮะปัดขวา เอ เอฟ ซี Mobile ผมนะหวังผลแน่นอนฮะขอสเปน เอส ที ลั่นๆมาฮะเห็นธงชาติแล้ว เอส ที วอฟบวกครับผมใครวะโอ้โหตัวเดิมฮะโอเคประมาณนี้แล้วกันสำหรับวันนี้นะใครที่ชอบใจฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้กันด้วยนะครับผมนะไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าวันนี้ขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับไว้ถ้าเกิดว่าลีกอัปเดตเมื่อไหร่เดี๋ยวผมจะมาทำคลิปแล้วก็เชิญท่านผู้ชมเข้าลีกกันทุกคนนะฮะไปแล้วบ๊ายบาย